ครับ FullHouse สวัสดีครับผม วันนี้จะมาแนะนำสินค้าใหม่นะครับในแบรนด์ของ Ingco นั่นก็คือชุด combo นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าแบบไร้สายนะครับผม ตัวนี้จะมี accessory ก็คือของแถมอยู่ 1 2 3 4 4 ชิ้นด้วยกันนะครับผมคือจะมีให้คือเป็นแบตเตอรี่ ขนาด 20 โวลต์ 2 แอมป์นะครับตัวนี้ 2 ก้อนนะครับตัวนี้ พร้อมที่ชาร์จ 1 ชิ้นนะครับ ตัวนี้ ครับผม แล้วก็จะเป็นไขควงแบบไร้สายตัวนี้ไว้ใช้งานครับผมตัวนี้ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับตัวนี้วิธีการใช้ก็คือตัวก้านเนี้ยสามารถ ยืดออกได้นะครับ ครับแล้วก็หมุนรอบตัวนี้ แค่นี้ครับ ส่วนด้ามจับตัวนี้ก็สามารถปรับ ระดับได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ครับผมตัวนี้ ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ สามารถหมุนได้180องศาแค่เพียงสัมผัสตัวนี้กดแล้วก็หมุนรอบได้ นะครับ ตามขนาดหน้างานของลูกค้าจะใช้แบบการตัดแบบใช้เอ็นนะครับผม ตัวนี้ ครับผมตัวนี้สายเอ็นจะอยู่ที่ประมาณ3 เมตรข้างในนะครับวิธีการใช้ก็คือ ใช้แบตเตอรี่1ก้อนตัวนี้ นะครับ ชาร์จแบต 40-60 นาทีสามารถใช้งานได้ 40-60 นาทีเหมือนกันครับจะมีการเช็คสถานะก็คือเช็คสถานะของแบตเตอรี่ด้วยว่าแบตอยู่ในระดับไหนเต็มหรือไม่เต็มครับถ้าหากว่าแบตเตอรี่เต็มก็จะขึ้นอยู่ที่ตัวนี้3ครับผม วิธีการใช้คือ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกดปุ่ม safety เนี่ย ครับส่วนตัวนี้เหมือนกัน แบตเตอรี่2ตัวนี้สามารถใช้ด้วยกันได้นะครับคือเราสามารถแบบ ถอด ตรงนี้ นะครับ สามารถใส่ด้วยกันได้นะครับผม ครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นเป็นของแถมให้นะครับชุดคอมโบ ครับ จะมีขนาดอยู่ที่3 step นะครับผม ตัวนี้คือเร็วสุดนะครับ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้แม้กระทั่งแบบ เป็นโซฟาหรือว่าที่นอนอเนกประสงค์พื้นบ้านอย่างนี้ได้หมดนะครับผมแล้วก็จะมีหัวเปลี่ยนให้3หัวเหมือนกัน นะครับตัวนี้ ใช้งานง่ายครับวิธีการทำความสะอาดเขาแค่แกะตรงนี้ออก นะครับ สามารถถอดล้างได้นะครับผม นี่ก็จะมีไส้กรองอยู่ข้างใน เช็ดทำความสะอาดได้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะเป็นบล็อกไขควง ใช้งานอเนกประสงค์ครับไม่ว่าจะเหมาะสำหรับงาน DIY เวลาชาร์จแบตก็ชาร์จแบตมันก็มีสาย USB ให้ ครับตัวนี้ชาร์จแบตได้ตามปกติครับผมตัวนี้ ใช้งานต่อเนื่องได้1 ชั่วโมงเหมือนกันครับผม